สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ทำคลิปเอาใจแฟนๆที่ชอบบอนสตูลกระดูกชมพูมาให้ได้รับชมโดยเฉพาะเลยนะครับ และเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าบอนสตูลกระดูกชมพู ถ้าหากว่าใครเคย ดูคลิปของผมตอนที่ผมทำคลิปบอนกระดูกชมพู คงจำบอนต้นนี้ได้นะครับผมครับ เมื่อตอนนั้นที่ผมได้มาบอนจะมีกระดูกชมพูนะครับ แต่ตอนนี้กระดูกชมพูได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมครับ ผมก็ เลยตั้งสมมุติฐานขึ้นมาเองนะครับว่าการที่ สีชมพูของกระดูกใบหายไปอาจจะเกิดมาจากข้อที่ 1 สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปนะครับ อันดับที่ 2 เมื่อบอนมีใบอายุมากขึ้นเรื่อยๆ สีชมพูที่กระดูกใบอาจจะหายไปนะครับผมครับ นี่เป็นข้อสันนิษฐานของผมนะครับ และผมก็ จะทำการอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ว่า ข้อสันนิษฐานของผมจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ และในคลิปนี้เราก็จะมาทำการลุ้น หลอดใหม่ หรือว่าใบใหม่ที่โผล่ออกมาของบอนสตูลกระดูกชมพูนะครับ ว่าจะมีสีชมพูเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 2 หลอดนะครับผมที่กำลังจะคลี่ใบออกมา แล้วเราจะ มาลุ้นกันว่าจะมีกระดูกสีชมพูหรือไม่นะครับ แล้วผมก็จะนำไปเทียบกับบอนสตูล ทั่วๆไปนะครับผมครับ ที่เขาก็กำลังจะคลี่ใบใหม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็มีตัวอย่างเพื่อที่เราจะได้นำมาเปรียบเทียบกันอย่างเห็นชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบ ตอนที่ยังเป็นหลอดใบกันก่อนนะครับว่า เราจะมีโอกาสลุ้นเป็นสีชมพูมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเปรียบเทียบ บอนกระดูกชมพูกับบอนกระดูกธรรมดานะครับผมครับว่าหลอดใบของเขามีความต่าง ชัดเจนไหมสี ของหลอดใบก้านกระดูกจะต่างกันชัดเจนหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็ นี่ผมไม่ได้ใช้ฟิวเจอร์ใดๆช่วยนะครับผมครับ จะเห็นว่าหลอดใบของบอน กระดูกชมพู จะเห็น มีสีชมพูอย่างเด่นชัดเลยนะครับสำหรับ บอน ธรรมดาสตูลธรรมดา จะเห็นว่าก็เป็นสีออกจะเป็นขาวๆไปนะครับผมครับ สีของเขาจะเห็นความ แตกต่างกันได้อย่างชัดเจนตั้งแต่ที่ใบยังไม่กลางเลยนะครับผมครับ แล้วก็ใบเล็กๆตัวนี้ ก็จะเห็นว่าเขาก็มีความเป็นสีชมพู เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องใบที่เขาคลี่เล็กๆกันก่อนนะครับ เพื่อลุ้นๆว่าเขาจะเป็นสีชมพูหรือไม่นะครับ เราก็จะเริ่มเห็นว่าตรงปลายๆของเขาก็จะมีสีชมพูนะครับผมครับ แต่เราต้องรอให้เขากางเต็มที่ก่อนนะครับผมครับ แล้วเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้บอนสตูลกระดูกชมพูหรือไม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมครับ แต่มีคนคอมเมนต์เข้ามาบอกผมแนะนำผมว่าบอนสตูลกระดูกชมพูจะไม่เป็นสีชมพูทุกใบนะครับผมครับ ผมก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้ นำข้อมูลแล้วก็ ความรู้ในการที่เราจะดูบอนสตูลกระดูกชมพูมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ว่าจะเป็นจริงตามที่เขาได้คอมเมนต์มาแนะนำผมหรือไม่นะครับผมครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยติดตาม กดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมา ติดตามตอนที่เขากางใบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่า เขาจะมีความสวยงามเป็นบอนสตูลกระดูกชมพูจริงหรือไม่นะครับผม และแล้วตอนนี้เวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วสำหรับบอนดำสตูลกระดูกชมพูได้กางใบเป็นที่เรียบร้อย เรามาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะทำผลงานได้ดีหรือไม่ และนี่ก็คือผลงานที่เราได้ออกมา จะเห็นว่า บอน ที่เคยสั่งมาตอนเป็นกระดูกชมพูครั้งแรก ใบที่2ก็คือโผล่ออกมาก็เป็นสีชมพูเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมก็กำลังจะลุ้นต่อไปว่าเขาจะมีสีกระดูกชมพูสีที่เข้มขึ้นกี่วัน และก็อีกกี่วันถึงจะหายไปสำหรับใครที่อยากรู้ก็ กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะครับ เผื่อผมอัพคลิปขึ้นไปจะได้รู้นะครับ และผลงานที่เราได้ก็คือจะได้กระดูกชมพู1ใบนะครับ แล้วก็อีก1ต้นที่ส่งมาพร้อมกัน ต้นนี้เป็นกระดูกขาวธรรมดา แต่เราก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนเคยคอมเมนต์มาบอกไว้ว่า บอน สตูลกระดูกชมพูจะไม่เป็นสีชมพูทุกใบนะครับ ผมก็อยากจะให้ต้นนี้ ใบที่2ที่เขาจะแตกออกมาเป็นกระดูกชมพูนะครับ นี่ก็คือความหวังลึกๆของคนที่ เลี้ยงต้นไม้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ต้องมานำเสนอให้เพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับต้นไม้ตระกูลอะโลคาเซีย หรือว่าโคโลคาเซียก็ติดตามของผมไว้ได้นะครับ ผมจะอัปเดต ต้นไม้ตระกูลพวกนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ